ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มา มีเรื่องแบบว่าความเจ็บปวดใจที่ได้เจอจากคนไทยด้วยกันนี่แหละ ไม่ได้แบบอะไรร้ายแรงเนาะ แต่มันก็แบบงงว่ามันอะไร มาเล่าให้ฟังแล้ว คอมเมนต์บอกหน่อยว่าคุณคิดยังไงนะนะ อีแม่นะคะก็เป็นคนใต้เนาะ มาอยู่ฝรั่งเศสก็หลายปีแล้วแหละ เอ่อ เป็นคนใต้แน่นอนว่าชอบกินขนมจีนน้ำยา น้ำยาใต้ต้องแบบว่าใส่ปลาใช่ไหม ใส่ปลาเยอะๆ น้ำกะทิ เครื่องแกงอะไรอย่างเงี้ย โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่แบบทำเครื่องแกงเอง แต่ไม่ได้ตำนะคะ อีแม่ก็ปั่นเอานี่แหละ แต่ว่าแบบพริกเต็มที่ขมิ้นอะไรใดๆ คือว่าฉันเป็นคนทำถึงเครื่อง ทำแบบ ทำแบบคนเมาอ่ะ คือ <laughs> คนเมาคือใส่แม่งเข้าไปทุกอย่าง ใส่เข้าไปเยอะๆ ใส่ให้มันแน่นๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เป็นคนขี้เกียจค่ะ ทีนี้เวลาน้ำยาใต้อ่ะ ปลาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มันก็จะต้องเอามานึ่ง เอามาต้ม แล้วแบบขูดปลา ขูดเนื้อปลาออก แล้วก็เอาไปแบบตำกับเครื่องแกงเนาะ กับเครื่องแกงขนมจีนที่ว่าทำน้ำยาขนมจีนเนาะ แต่อีฉันขี้เกียจค่ะ ฉันก็แบบใช้ปลาทูน่ากระป๋อง ฉันทำปลาทูน่ากระป๋องมาหลายปีมานานแล้วตั้งแต่แบบว่าเพิ่งมาอยู่ฝรั่งเศสใหม่ๆ เพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งไปซื้อปลาทู ปลาทูที่ฝรั่งเศสมีขายนะคะ แต่เป็นปลาทูฝรั่งเศสเนาะ ไม่ได้ซื้อแบบปลาทูที่แช่เย็นที่เอามาขายจากเอเชียหรือว่าจากเมืองไทย แต่จะเป็นปลาเขาเรียกว่าเป็นแบบแมคโครเนาะ เป็นปลาที่มันก็เออนะใช้แทนกันได้ ฉันก็นะขยันมาก เอาไปต้ม เอาไปนึ่งขูด เอาเนื้อออกมา แล้วก็เอาไปแบบตำคู่กับเครื่องแกงอะไรเงี้ย ทำครั้งนั้นครั้งเดียวฉันเลิก ฉันไม่ไหว ฉันอยากกินแบบไวๆอ่ะ ฉันไม่สามารถใช้เวลาทั้งวันเพื่อที่จะทำน้ำยาขนมจีนกินขนมจีนได้ ฉันยังต้องไปหั่นผักทำผักดองอีกอะไรอย่างเงี้ย คือไม่สามารถ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเป็นระยะเวลาสิบปี <laughs> ฉันก็ใช้ปลาทูน่าค่ะ แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่ง ก็เอานี่แหละทำน้ำยาใต้นี่แหละนะ ไปออกงานกับ เอ่อ กลุ่มคนไทยอะเนาะ แล้ว <laughs> พอเราบอกเขาว่า เออเนี่ย เราปลาที่เราใช้อะเป็นปลาทูน่ากระป๋องแหละ มันไวดี แต่คือขอบอกว่ารสชาติมันก็ดี ฉันก็กินได้ ฉันก็กินเป็นกะละมังกะละมังก็กินได้ ก็มีคนใต้คนหนึ่งอะเนาะ ที่ ที่เขาอยู่ในปาร์ตี้นั้นด้วยแหละ เขาบอกว่า เออ พี่อะนะ เวลาพี่จะทำอะไรอะ พี่ก็จะ เอ่อ <laughs> ทำของดีๆให้เขากิน อะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะ คือ เอ๊ะ ขึ้นมาแล้ว อ้าว แล้วกูที่ แล้วกูทำไม่ดีตรงไหน ก็น้ำยากะทิใส่ปลาทูน่ากระป๋องมันก็ดีนะ ปลาทูน่ามันก็มีโปรตีนสูง แถมแบบสะดวกไม่ต้องขูด อืม ตอนอยู่ไทยฉันก็กินปลาทูน่ายำปลาทูน่าอะไรเต็มไปหมด และอยู่ฝรั่งเศสทำไมฉันจะเอาปลาทูน่ามาทำกับข้าวไม่ได้ ทูน่ากระป๋องอะเข้าใจปะ ฉันก็แบบงง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็เข็ดแหละ ก็ความจริงแล้วก็สูตรใครสูตรมันเนาะ แล้วก็ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเหมือนสูญเสียความมั่นใจ ก็เลยไป Google ดู เอ๊ะ การเอาทูน่ากระป๋องมาทำน้ำยาปักใต้ น้ำยากะทิอะไรเงี้ย มันผิดตรงไหนหรอ เราใช้ของไม่ดีตรงไหนหรอ ไม่ มันก็เห็นวิดีโอเยอะแยะเนาะที่แบบเออช่องดังๆ ช่องใหญ่ๆ ที่เขาเอาทูน่ากระป๋องมาทำกับข้าว เอามาใส่แบบว่าเป็นน้ำยากะทิก็ได้ เข็ดหลาบอยู่เงียบๆกับสามีและลูก <laughs> อะไรนี่แหละมาเล่าให้ฟังเมาส์มอยนะคะ เมาส์ฝรั่งแล้วก็เมาส์คนไทยต่อนะจ๊ะ อย่าด่ากันนะคะ คือแค่อันนั้นเรามาอยู่ต่างประเทศน่ะ มันก็มีอยู่แล้วแหละ เลี่ยงยากแหละการที่จะมีปาร์ตี้ไปในกลุ่มบ้านคนไทยด้วยกัน หรือว่าบ้านฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็ต้องเจออะไรที่แบบเราไม่เคยเจอมาก่อน หรือว่าเจออะไรที่แบบเราไม่ถูกใจ เอาจริงๆนะ เป็นคนที่ เริ่มคุยกับคนที่ไม่ค่อยรู้จักอะ มันรู้สึกเกรงใจ บางทีก็คิด เอ๊ะ ไม่รู้จะคุยอะไรดี เอ๊ะ จะพูดอะไรดีวะ อะไรอย่างเงี้ย บางทีก็กลัวว่าสิ่งที่เราพูดอะจะไปกระทบใจคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย อย่างอันนี้ที่แบบมันก็กระทบใจเราเหมือนกันเนาะ เอ๊ะ การเอาทูน่ากระป๋องมาทำน้ำยาปักใต้ ให้คนไทยที่ฝรั่งเศสกิน อ้าว กูโดนด่าอีก หาว่าเอาของไม่ดีมาทำ มันแพงอยู่นะ ฉันซื้อของดีมาทำ <laughs> โอเค เล่าให้ฟังแค่นี้แหละ เมาท์มอย อ่ะ นี่สรุปสุดท้าย ใครเคยเจอ อะไรประเภทนี้บ้างที่แบบ ไม่อยากจะพูดใช้คำว่าเหยียดอะ จะใช้คำว่าที่แบบมันมีคนพูดแล้วกระทบใจ อะ มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์ เมาท์มอยกัน โอเคค่ะ บ๊ายบาย โอเค bonne journée.